สวัสดีครับ ผมสอประดิษฐ์รายงานตัวครับผม ตั้งกล้องไหมครับ อ๋อ ขุดโคกหนองนาครับผม เนื้อที่สามไร่ อันนี้ลูกน้อยครับ ลูกใหญ่อยู่อยู่ข้างบนครับ ลูกใหญ่นี่สามสามพันเกือบสี่พันคิวครับ ลูกนี่ก็สิบ่หลายปานใดแต่ว่าลูกน้อยนี่มันเฮ็ดยากครับ มันจ่อครับเนี่ยครับผม การเข้าโค้งมันอยากเฮ็ดยากครับ เพราะว่ามันมัน มันมันจ่อครับ แห้งจ่อแห้งเฮ็ดยากครับผม โคกหนองนาครับผมหม่องจอดรถมันน้อย ก็ค่อยเฮ็ดไปครับพี่น้อง เฮ็ดยากก็เฮ็ดไป สามสั้นสี่สั้นครับเอา เงินไล่มาดูครับ หนึ่งสั้นสองสั้นสามสั้นสี่สั้นหนึ่งสอง สามสี่ห้าไป สุดแขนครับพี่น้อง ความลึก ให้มันได้หกเมตร ก็ คนครับพี่น้องสุดแขนครับเหยียดเหยียดจนสุดแขนครับ สั้นนี่ก็ขุด มาเป็นสองระดับ มาเรื่อยๆครับ อืม อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับผม เพื่อที่จะได้ทำคลิปใหม่บอกมาครับผมทางทางช่อง YouTube ครับผม ประดิษฐ ศรีเพชรครับ กดเข้าไป ไปตีไปชมเลยครับพี่น้องเฮ็ดอะไรบ่ถือ ว่าได้ครับบอกได้อะไรบ่เม็ดบ่ถูกต้อง เฮ็ดบ่สวยบ่งามก็สามารถ ให้คำแนะนำได้ครับผม บ่ได้หมายความว่าขับโดนแล้วสิเก่งทั่วไปครับ แต่ขับโดนอยู่ครับเรื่องขับรถนะ สามสิบปีแล้วครับอยู่ในวงการรถ อยู่ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเดี๋ยวนี้ก็เฒ่าแล้วล่ะครับพี่น้อง อ๋อ แต่ว่ากระใจยังรักอยู่ครับ ยังคิดว่าสิขับได้อีกโดนอยู่ ดินกับแกนอยู่ครับพี่น้อง มันทนยากนะเจ้าน้อย ดินแข็งครับ ดูครับพี่น้องดินแข็งขุดยาก แต่ก็ขุดได้อยู่ เปลืองน้ำมันไหนเจ้าน้อย บอกครับโคตรครับพี่น้องดู โอ้ ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาครับผม เดี๋ยวบัตรตอนที่แล้วสิให้ ก็สิลงคลิปไหมครับ ตอนที่เฮ็ดลูก ลูกลูกหน่วยไงอันนี้น้อยๆแต่ว่าก็บ่น้อยปานใดครับ เอาสักนี้ก่อนนะครับพี่น้องขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับผม